เจอคู่ต่อสู้อีกรอบแล้วนะครับเฮ้ยรอบนี้มีแจ็คด้วยว่ะแต่ผมต้องผ่านจินเบก่อนนี่สิเมื่อกี้ผมเปิด skill หนึ่งก่อนนี่พลาดเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิด skill สองก่อนได้ปะเออเดี๋ยวเอาตัวแดงแล้วก็ skill สองเลยแล้วกันนะเราต้องเล่นเป็น combo เข้ามาเข้ามา ซึมนะโดนจุ่มจุ่มจุ่มนี่ตัวแดงเหลา <laughs> ตีหนึ่งครั้งโยโฮโยโฮโยโฮไอโยโฮโยโฮอ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหหมดเกลี้ยงเลยเกตกู เออจะเข้าเปล่า โหนเซียวไม่โดนหรอกไอ้หนุ่มไม่โดนอุ้ยขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพลาดเลยอือ ultimate ดูดเกตเร็วไปหน่อยครับไอ้แจ็คมันตัวใหญ่ไงเขาตีมันง่าย อ่าผมต้อง skill เสริมนะครับ skill เสริมแล้วก็เดี๋ยวอ่าเข้าไป skill เสริม skill เสริมบึ้มเรียบร้อย <laughs> โดนโดนโดนแบบนี้โดนโดนอ่าจัดไป skill นี้ต่ออ้ายมันดูดเกตหมดแล้วไม่เหลือด้วย skill ก็ไม่เหลือแย่แย่แย่แบบนี้ผมแย่ครับแบบนี้ผมแย่มากเลย เฮ้ยไม่โดนเอ้ยโอ้โหมันเร็วจัดเดี๋ยวมันออกไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันหลุดกระบอกมันหลุดกระบอกเดี๋ยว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 เบียดเดี๋ยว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 รีบพักกันมาแล้วรีบพักกันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยฮะจังหวะนี้โอ้โหสวยงามจัดจับทุ่มไปหนึ่งทีเอากดออกเลย เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม Necross เอ๊ะอะไรแจ้งเตือนเอ่ยอ่ามีสมบัติให้ผมไปค้นหาอย่างนั้นหรือไหนดูซิ ใช่ปะ เอ่อขอดูเช็คแป๊บหนึ่งนะครับอืมอยู่ตรงนี้ปะเนี่ยอยู่ไหนอะ ไม่แน่ใจไม่ได้แคปอ่านด้วยประเด็นเอาโอเคไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญของคลิปนี้เพราะคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้าแจ็คอยู่ไหนสวัสดีพี่แจ็คและ The Ghoster ทุกท่านนะครับอ่าไม่ใช่ละ <laughs> ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าแจ็คหลังจากที่ถูก buff มานะครับเอาจริงๆผมมองว่ามันไม่ได้ถูก buff นะมันเหมือนกับการถูกแก้ bug มากกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะอ่าเล่นได้ประมาณไหนนะสำหรับในส่วนของเจ้าแจ็คหลังจากที่ถูกปรับ skill มาใหม่นั่นเองนะครับผมขอเรียกว่าเป็นการแก้ bug แทนคำว่า buff แล้วกันนะครับเพราะจริงๆมันควรเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเจ้าตัวนี้คือมันใหญ่อยู่แล้วนะตัวเขาตัวตึงใหญ่หนามากเลยอะตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากครับผมแต่คนส่วนใหญ่ที่เล่นกันอ่ะอ่าเขาจะตีสองครั้งแบบนี้เนาะบางคนก็จะตีหนึ่งแบบเนี้ยอ่าตีหนึ่งก็ได้ตีสองก็ได้ตีสามก็ได้ตีสี่ก็ดีตีห้านี่ไก่เริ่มขันแห่ไม่ใช่ฮะมันใช้แบบนี้ได้ครับสำหรับในส่วนของการโจมตีปกติอะเนาะเดี๋ยวผมขอเช็คในส่วนของการโจมตีปกติสักครู่หนึ่งนะครับตีหนึ่งครั้งแดดสองครั้งแดดได้ไหมเอ่อนานมากเลย <laughs> ตีหนึ่งครั้งอะมัน dash ได้อยู่ ผมขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ มันตีสองครั้งหลังลอยใช่ปะหลังจากนั้นก็ตีทีละหนึ่ง โอเค dash หลบ เฮ้ย ได้อยู่ ตีทีละหนึ่งได้ฮะ ตีทีละหนึ่งแล้วรอจังหวะ dash หลบ partner อะ ไม่แย่มากนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ตีปกติหรอก เราจะใช้การ combo ด้วย skill ซะมากกว่านะครับสำหรับเจ้าแจ็คนั่นเองครับผม แล้วก็ skill ที่มันถูก buff เพิ่มเข้ามา ผมมองว่าน่าจะเป็น skill สองอ่า skill สองแบบกดค้างอ่ะตัวแดงมันจะนานขึ้น ถ้าหากผมจำไม่ผิดแล้วก็อ่านถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะในส่วนของ Google แปลภาษาที่ผมแปล ข้อมูลการปรับ skill ของเจ้าแจ็คให้กับคุณผู้ชมได้อ่านกันเลยนะครับ อ่านแค่นี้พอครับคุณผู้ชมคนไหนอยากอ่านยาวๆก็ stop คลิปแล้วก็อ่านแบบยาวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูในส่วนของ skill ต่างๆ อีกหนึ่งรอบนะครับ skill หนึ่งก็ยังมีความสามารถที่โกงอยู่นะ แล้วก็ skill สองอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะกดหนึ่งครั้งก็จะเป็นแบบนี้ กดหนึ่งครั้งแบบค้างก็จะชาร์จแบบนี้แล้วก็หันได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะหันไปไหนเนาะ แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยหันนะ แล้วก็ skill ต่อมาครับ skill นี้ อ่า มันก็ดูเหมือนจะเป็นตัวแดงเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ น่าจะเร็วขึ้นแหละ และในกรณีที่เราหันอนาล็อกนะครับ มันก็จะทิ้งศอกใส่ศัตรูด้วยนะครับผม แล้วก็ skill เสริมอันนี้ skill เสริมนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เลยนะ เอาจริงๆ ไม่มีเลย <laughs> skill เสริมอันนี้ครับ ถ้าหากเรากดตรงนี้ มันจะติด slow time แล้วก็เป็นตัวแดงประมาณนี้นะครับ เป็นตัวแดงนานขึ้นเนาะ อ่า ถ้าหากไม่ติดศัตรูก็จะเป็นตัวแดงแป๊บเดียว ก็ถือว่าโอเค ระยะมันค่อนข้างไกลนะ ผมมองว่าระยะมันไกลขึ้นแล้วมันก็ใช้เร็วขึ้นด้วย เนี่ยผมมองว่ามันใช้เร็วขึ้นเยอะเลยนะ เออ ถือว่าถูกปรับมาค่อนข้างที่จะโอเคครับ ถูกแก้ bug อะเนาะ แล้วก็ต่อมาครับในส่วนของร่างแมมมอส แมมมอสเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่ามันเร็วขึ้น ทุกๆอย่างอะมันเร็วขึ้นมันดีกว่าเดิมครับ ประมาณว่ามันถูกแก้ bug อะเนาะ อ่า อันนี้ก็ยังตีหลุด combo อยู่นะเนี่ย <laughs> อย่ามาเล่นร่างช้างนะ เอาล่ะ เดี๋ยวลองมา test กันดูว่าตัวละครตัวนี้มันจะพอเล่นได้หรือเปล่า test กับ bot ระดับยากเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยไอคลิปที่แล้วผมเล่นลง rank ใช่ปะไปเจอแจ็คเกมแรกเลยอะไอ้ไอ้แจ็คโหดขึ้นเยอะเลยนะ เอ้าโดนแล้วเนี่ยผมโดนแล้ว โอเค partner ผมกระหลัวมากเลยอะเอาใช้โดนเฉย <laughs> พี่ขอโทษโคบี้ พี่ไม่น่าว่าหนูเลยอ่ะโดนเรียบร้อยยาวครับแบบนี้นี่จับปั๊บ skill ต่างๆอ่ะมันรุนแรงขึ้นครับ combo มันแตกไวกว่าเดิม ถือว่าโอเค เอาผมเข้ามาร่างช้างทำไมเนี่ย โอเคได้อยู่จับจับจับโอเคจับโดนครับ แล้วก็ skill สองแบบกดค้างไป ตึมตั้มตึมตั้ม บึ้มมา ultimate ไปฮะพุ่งไปแป้นเป็นเอ้ยโดนอะไรวะไม่โดนนี่ว่าอ่ะกลับร่างหน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวเรา skill E นะอ่ะยุ่ม skill E เรียบร้อยโดนนี่ฮะยาวเลยไอ้หนุ่มนะ เรียบร้อยอย่าแปลงร่างนะครับอย่าแปลงร่างตีสองครั้งเดินพอ <laughs> เฮ้ยเล่นได้อยู่เฮ้ยไม่ตายว่ะไม่เป็นไร combo มาแล้วฮะกวาดโดนยังไงก็โดนเนี่ย skill เนี่ยหลบโคตรยากนะต้องใช้พวก skill แดงเข้ามาเสริมนะครับถึงจะต่อต้าน skill หนึ่งแจ็คได้แต่ skill สองไอ้เจ้าแจ็คอ่ะมันทำลายตัวแดงได้ครับนี่แหละคือความโหดของแจ็คผู้ฆ่าตายเหี่ยวนะฮะเออถือว่า skill ถูกปรับมาดูดีขึ้นเยอะควรเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับผมเคยลั่นวาจาไว้ครั้งหนึ่งนะว่าผมจะไม่เล่นเจ้าแจ็คอีกแล้วถึงแม้มันจะถูก buff หรือถูกอะไรมาก็ตามแต่ว่าผมไม่ค่อยมี content แล้วยังไงก็ต้องกลับมารีวิวมันเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแจ็คที่หลังปรับมาใหม่นะครับเวลาที่มันล้มอ่ะโอกาสที่ศัตรูจะหลุด combo ค่อนข้างเยอะนะครับมันเหมือนจะสลับกันเลยซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับคนไหนเล่นแจ็ค season นี้คุณจะมีโอกาสชนะศัตรูด้วยเทคนิคนี้ค่อนข้างที่จะหลายครั้งเลยนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองจับมาเล่นกันดูโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นใน พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนะครับมาดูแจ็คปรับใหม่จะเล่นไฉไลขนาดไหนนะจ๊ะมีตาเหี่ยวเปล่าไม่มีว่ะโอ้โหไม่ฉมไม่ฉมชื่อเลยไม่ไม่ฉมเลยนะ <laughs> จะบอกว่าไม่สมแต่ออกไม่ฉมไปแล้วอ่ะ skill หนึ่งค้างไปฮะบึ้มมาเรียบร้อยเลยกู <laughs> ตัวมันก็ยังใหญ่นะเออมันโดนโจมตีได้ง่ายอยู่นะครับดูดเกต ultimate มาหุยหลุดเหรอหลุดนี่โดนอุ้ยช่ำเรียบร้อยจับเรียบร้อยฮะได้อยู่เป็นตัวแดง อ่ากินนิ่มกินนิ่มตีทีละสองครั้งยาวอะยาวผมบอกเลยยาว นะข้อดีคือมันมีเคาน์เตอร์อยู่นะถ้าหากเกต skill ได้สองหลอดอะ อันนี้กดค้างไปแต่ว่าต้องระวังนะระวัง skill นี้บึ้มโดนนี่โดนง่ายมากเลย skill ได้ผมโคตรชอบเลย <laughs> โอเค นี่ฮะจับเป้าเขย่าไข่หน่อย เล่นได้ดีเล่นได้ดีตัวนี้ตีปกติ เออไม่โดนหรอกไม่โดน skill นี้ค้างไว้ฮะบึ้มบึ้ม skill สองต่อบึ้มตัวแดงเสร็จปั๊บตีปกติทำท่าแล้วก็ ultimate โดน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 แล้วโดนแล้วเอามันเป็นตัวแดงนี่มา โอ้ my god แย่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 โอ้โหเรียบร้อยเลย ultimate cutscene counter ได้ปะ <laughs> เฟโดนี่อมตะมันเยอะนะโอ้นี่มันล่อผมเกือบตายเลยเนี่ย combo หน้าต้องระวังแล้วนะครับอ้าวมีคนพลาด ultimate cutscene ใส่หน้าเลยนี่ฮะแป้นแป้นตาแดงมาวิวเอาสักทีเอาสักทีโดนสักทีนี่แน่ แต่ว่าไม่ตายนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับร่าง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 กดผิดกดผิดอย่าเข้ามาอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัว <laughs> เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยได้อยู่นะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเจ้าแจ็คอะ อ่า skill หนึ่งก่อนได้ปะ skill หนึ่งแล้วก็ตัวแดง โอ้ไม่โดนว่ะมันไม่โดนเอ้ยมันโดนอยู่แต่ว่ามันไม่ตายนี่ไม่ทันด้วยเรียบร้อยเลย ผมกะว่าจะ skill E ใส่นะครับแต่ว่า skill E ก็ยังถือว่าช้าอยู่นะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอจังหวะ เอาใหม่ฮะเอาใหม่ skill สองพุ่งเข้าไปบึ้ม skill หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง ultimate ได้อยู่ไม่หลุดนะอ้าวหลุดเว้ย มันยังหลุดอยู่ว่ะเออ จังหวะแอนิเมชันการโจมตีมันน้อยไง ต้องทำให้ศัตรูติด knockback ก่อนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันเลยนะ เจอคู่ต่อสู้อีกรอบแล้วนะครับ เฮ้ย รอบนี้มีแจ็คด้วยว่ะ แต่ผมต้องผ่านจินเบก่อนนี่สิ เมื่อกี้ผมเปิด skill หนึ่งก่อนนี่พลาดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเปิด skill สองก่อนได้ปะเออ เดี๋ยวเอาตัวแดงแล้วก็ skill สองเลยแล้วกันนะ เราต้องเล่นเป็น combo เข้ามาเข้ามา ซึมนะโดนจุ่มจุ่มจุ่มนี่ตัวแดงเหลา <laughs> อีหนึ่งครั้งโยโฮโยโฮโยโฮไอโยโฮโยโฮอ้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาโหหมดเกลี้ยงเลยเกตกู เออ จะเข้าเปล่า ฮุนซิโอไม่โดนหรอกไอ้หนุ่มไม่โดน อุ้ยขอโทษ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพลาดเลย อือ ultimate ดูดเกตเร็วไปหน่อยครับไอ้แจ็คมันตัวใหญ่ไงเขาตีมันง่าย อ่าผมต้อง skill เสริมนะครับ skill เสริมแล้วก็เดี๋ยวอ่าเข้าไป skill เสริม skill เสริมลืมเรียบร้อย <laughs> โดนโดนโดนแบบนี้โดนโดนอ่าจัดไป skill นี้ต่ออ้ายมันดูดเกตหมดแล้วไม่เหลือด้วย skill ก็ไม่เหลือแย่แย่แย่แบบนี้ผมแย่ครับแบบนี้ผมแย่มากเลย เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยโอ้โหมันเร็วจัดเดี๋ยวมันออกไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันหลุดกระบอกมันหลุดกระบอกเดี๋ยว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 เรียบเบียดเรียบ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 รีบพักกันมาแล้วเรียบพักกันมาแล้วเรียบเรียบเรียบร้อยฮะจังหวะนี้โอ้โหสวยงามจัดจับทุ่มไปหนึ่งทีเอากดออกเลย <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่หลังปรับมาใหม่นะไม่เรียกว่า buff เรียกว่าแก้ skill แล้วกันนะฮะคือมันควรเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตัวมันเข้ามาแรกๆแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับสาระและความบันเทิงในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม